สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องชาวไร่อ้อย รีบจดทะเบียนเกษตรด่วนด่วนด่วนนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยา 15,000 บาท ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยที่มีการปลูกอ้อยหรือปลูกพืชอื่นๆ หากมีการจดทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว หรือยังไม่ได้จดทะเบียนเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ให้สอบถามกับเกษตรอำเภอเพื่อตรวจสอบฐานข้อมูลของท่าน ปรับปรุงรายละเอียดผ่านสมุดดิจิทัลฟาร์มบุ๊กนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยบางคนก็ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้อยู่แล้วนะครับ หรือบางท่านก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ปลูกอ้อยแต่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ให้รีบไปจดทะเบียนนะครับ ก่อนจะหมดเขตวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ การจดทะเบียนเกษตรกรเป็นฐานข้อมูลที่แตกต่างกับการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยของสมาคมอ้อยและน้ำตาลทราย เนื่องจากงานอ้อยและน้ำตาลของประเทศไทยจะอยู่ในการจัดการของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มีพรบอ้อยและน้ำตาลปีพุทธศักราช 2527 กำหนดบทบัญญัติไว้แล้วนะครับ เกษตรกรหลายรายที่ปลูกอ้อยแล้วเจอกับภัยแล้งเสียหายผลผลิตตกต่ำความเสียหายจะไม่ถูกชดเชย ถ้าไม่จดทะเบียนเป็นเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรอีกทางนะครับ บางรายอ้อยถูกขายขาดยกแปลงหรือขายเหมาตันอ้อยโดยไม่เข้าอยู่ในการรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต 6,500 ล้านบาท และเงินช่วยอ้อยสด 3,500 ล้านบาทของกระทรวงอุตสาหกรรมที่จ่ายนะครับ เพราะท่านไม่ได้ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานนะครับ คือขายให้หัวหน้ากลุ่มหรือคนที่มีโควต้านะครับ ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ ในงบประมาณของกระทรวงอุตสาหกรรม 6,500 ล้านบาท และ 3,500 ล้านบาทนะครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ไปจดทะเบียนเป็นเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเสนอให้มีเงินเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 จำนวน 15,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ หรือเดือนละ 5,000 บาทนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาทต่อครัวเรือนที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลแปลงเพิ่มลดที่เกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียน กับกรมวิชาการเกษตรตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธกสนะครับ สิทธิการรับเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทต่อครัวเรือนสำหรับผู้ที่ปลูกอ้อยยังไม่ชัดเจน ขอให้สอบถามกับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอที่ท่านเพาะปลูกต้องอธิบายเหตุผลของความเสียหายให้ชัดเจน โดยเฉพาะท่านที่ไม่ได้ ใช้สิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตจากสมาคมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยได้ทราบนะครับ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรรีบ ไปลงทะเบียนจดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก่อนจะหมดเขตวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เพื่อจะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ